ตกนะครับผมกระเด้งขึ้นส่วนขา จะเป็นการกระเด้งกระดอนสำนัก อาจจะให้ ตบดึงตบดึง ในช่วงสถานการณ์ที่ยังไม่แน่นอนแบบนี้นะครับผมนักวิ่งกำลังอยู่ในขั้นตอนไหนกันอยู่บ้าง บางคนอาจจะอยู่ในขั้นตอนของการฟื้นฟูสร้างเสริมอาการบาดเจ็บ บางคนอาจจะเพิ่งได้เริ่มกลับมาในเรื่องของ base endurance นะครับผมเพื่อจะสร้างความพร้อมของระบบหายใจไหลเวียนเลือด ให้รับโปรแกรมที่หนักขึ้นในอนาคต หรือค่อยๆไต่ระดับความหนักขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับต้นทุนศักยภาพเดิมที่มีอยู่ในขณะนี้ ท่าที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นการเล่นทีละข้างก่อน เพื่อที่จะให้เรียนรู้จังหวะการเคลื่อนไหวในแต่ละ step เป็นในลักษณะของการกระเด้งกระดอน bounce skipping นะครับผม bounce skip นะครับผมซึ่งจะเป็นจังหวะที่เท้าสัมผัสพื้นพร้อมกระเด้งกระดอน เพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิด ground contact ที่ลดประสิทธิภาพของเวลา ลดเวลาในการสัมผัสพื้นได้ดียิ่งขึ้น เดี๋ยวมาดูกันครับ ขาขวาจะเป็นการ นะครับผมกระเด้งขึ้นส่วนขาซ้ายงอหัวเข่าอยู่ นะครับผมงอหัวเข่าจังหวะรับแรงกระแทก เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนข้างในการเคลื่อนไหวนะครับ ต่อไปท่าที่2นะผมจะเป็นการ High Knee Bounce Skip นะครับผมซึ่งจะเป็นการกระเด้งกระดอน โดยจะทำให้ดู2จังหวะ จังหวะแรกจะเป็นลักษณะของ low impact เข่าต่ำนะครับผม low knee เพื่อที่จะให้เรียนรู้การเคลื่อนไหวก่อน step ที่ 2 จะเป็นการ high knee ขึ้นมาเท้าสูงขึ้นตามลำดับเข่าสูงขึ้นตามลำดับ อาจจะมีแถมช่วงท้ายที่ใกล้จะถึงเส้นชัยหรือว่าใกล้จะถึงระยะทางนะผมก็มีการยกเข่าสูงขึ้นมานิดนึง ในแต่ละท่วงท่าจะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเริ่มพื้นฐานให้ชำนาญเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็จะเป็นท่า High Knee Bounce Skip นะครับผมแต่ในจังหวะแรกนี้นะครับ เราจะทำแบบต่ำๆ Low Impact ก่อน เพื่อที่จะให้คุ้นชินกับการกระเด้งกระดอนกระดกของฝ่าเท้านะครับผม เป็นการสร้างเสริมนะครับผมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อฝ่าเท้า รวมไปถึงลดอาการบาดเจ็บของอาการ shin splint ได้อีกด้วย จะเป็นการกระเด้งกระดอนของขาทั้งสอง ให้มีจังหวะ ground contact สัมผัสพื้น ทำตัวให้ยืดเข้าไว้ ทำตัวให้ยืดเข้าไว้ เกร็งหน้าท้อง เท้าสัมผัสพื้น เท้าทั้งสองสัมผัสพื้น ให้น้ำหนักอยู่ ในจังหวะที่2จะเป็นการ high knee ขึ้นมา ก็คือเป็นการยกเข่าสูงขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ยังไม่ถึงกับ A skip เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่ายากง่ายแค่ไหนทำได้หรือเปล่า พยายามยืดตัวเกร็งหน้าท้อง เพิ่มจังหวะ จาก low impact เมื่อสักครู่ ให้เป็นการ high knee ขึ้นมา กระเด้งกระดอนกระดกขึ้นมาครับ เร็วยิ่งขึ้น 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 ในท่าที่3นะผมก็ จะเพิ่มในเรื่องของการเปิดสะโพกเข้ามา อีก step หนึ่งนะผมแต่ยังคงอยู่ใน วัตถุประสงค์ของ ground contact ให้เท้านั้นได้สัมผัสพื้นกระเด้งกระดอน สร้างเสริมความแข็งแรงของฝ่าเท้าและกล้ามเนื้อ หน้าแข้งเราใช้ภาษาที่ให้เข้าใจตรงกันว่าลดอาการบาดเจ็บของ shin splint เดี๋ยวไปเจอกันครับ นะครับ เหตุผลที่จัดให้ท่าที่3นี้อยู่ในวัตถุประสงค์ของ ground contact เนื่องจากว่า เท้าทั้งสองมีการกระเด้งกระดอนอยู่บ่อยครั้งนะครับผม บางตำรับตำรา สำนัก อาจจะให้ชื่อท่านี้ว่า C skip บางตำรับตำรา บางสำนักให้ชื่อท่าว่า in out นะครับพยายามทำตัวให้ยืด เป็นการสลับข้างเลยนะครับผม วัตถุประสงค์หนึ่งที่ได้เสริมขึ้นมา ก็คือในการ Open Hip หรือว่า เปิดสะโพก ให้กว้างมากยิ่งขึ้น เราจะรู้สึกโล่งมากขึ้น กล้ามเนื้อหน้าแข้งจะมีความเร่าร้อนเป็นอย่างมาก ในการสร้างเสริม คลิปนี้ นอกเหนือจากการ contact ที่ ดียิ่งขึ้น และประสิทธิภาพในการสัมผัสพื้นได้ดียิ่งขึ้น ยังคงช่วยสร้างเสริมความแข็งแรงของฝ่าเท้า และลดอาการบาดเจ็บของ shin splint ได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวมาดูด้านที่สี่กันครับ ในท่าที่ 4 นี้จะทำ3ลักษณะ แบบแรกเพื่อให้คุ้นชินกับการยกขาก่อนนะครับผมหรือว่าการ flexion ก่อน พอแบบที่ 2 จะเพิ่มระยะก้าวแต่ยังไม่ถี่นะครับผมพอแบบที่3นะผมจะเร็วแรงเพื่อที่ให้เกิดกลุ่มกล้ามเนื้อสะโพกให้ได้มีพละกำลังในการก้าวแต่ละจังหวะมากยิ่งขึ้น ช่วยส่งเสริมสร้างเสริมศักยภาพความถี่และความยาวของระยะก้าวได้เป็นอย่างดี โดยที่เราไม่ต้องใช้แรงพยายามเป็นอย่างสูงในการวิ่งด้วยความเร็วนั้น ไปดูกันครับ อันนี้คือ step แรกนะครับผม ต่อไป step ที่ 2 step ที่ 3พอจะจับความแตกต่างได้นะผม3รูปแบบ แบบแรก ยกขา flexion ให้มีความคุ้นชินก่อน แบบที่ 2 เพิ่มระยะก้าวแต่ยังไม่เร็วแรง แบบที่ 3 เร็วแรงต่อเนื่อง เดี๋ยวมาดูกันใหม่อีกครั้งหนึ่งพยายามควบคุมปลายเท้าให้ตรง ถ้าหากว่าสามารถทำได้ เดี๋ยวไปดูกันครับ แบบนี้จะเป็นการกระดอย แบบที่ 3แรก เป็นสี่ท่า ที่ได้ทำจบไป แต่ละท่า มีวัตถุประสงค์ มีรูปแบบ มีขั้นตอน มีเป้าหมายที่ต้องการ เพื่อที่จะรองรับความหนักในการฝึกซ้อมในการลำดับท่า เดี๋ยวมาดูกันว่าจะจบด้วยท่าไหนในท่าที่ 5 ในท่าที่ 5 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ อย่างที่เราพยายามไล่ step ความง่าย ไปสู่ความยากในแต่ละขั้นตอนนะครับผมในแต่ละท่วงท่า จากที่เราได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่ 4 ท่า ท่าที่ 5 นี้จะเป็นการ รวม 2 ทักษะร่วมกันก็คือการ leg bounce นะครับผมการก้าวในลักษณะของกรรไกรส่วนอีกขาหนึ่งจะเป็นการ B skip ทำ2จังหวะพร้อมกันในท่าเดียว Two in one เพราะฉะนั้นเวลาเราวิ่งนะครับผมเราจะวิ่งทีละข้าง แต่ละก้าวแต่ละขาก็จะทำจังหวะที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายากง่ายมากน้อยแค่ไหนสามารถทำได้หรือเปล่า ไปดูกันครับ จะเห็นได้ว่าขาขวา จะทำในลักษณะของการ B skip นะครับผม ส่วนอีกข้างหนึ่งขาซ้าย จะเป็นในลักษณะของการ leg bounce นะครับ ตัวยืดเกร็งหน้าท้อง สมอง ควบคุม การทำงาน พอจะเห็นความแตกต่างของการวิ่งในแต่ละจังหวัดนะครับผม สองข้างทำงานร่วมกันสมองสั่งการควบคุมการเคลื่อนไหว เดี๋ยวมาเปลี่ยนข้างกันดูครับ อัลฮัมดุลิลละห์ พยายามทำให้ดูช้าๆก่อนนะครับ ขาอีกข้างหนึ่งเหยียด อีกข้างหนึ่งบีสคริปต์ ตบดึง ตบดึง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  ก็เป็น5ท่า ที่เชื่อว่ามีความยากง่ายในแต่ละบุคคลแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับใครมี รูปแบบการวางแผนพื้นฐานในการพัฒนาตามลำดับขั้นมากน้อยแค่ไหน การที่เราจะฝึกให้ตัวเองวิ่งเร็ว การที่เราจะฝึกให้ตัวเองวิ่งทน การที่เราจะฝึกให้ตัวเองได้รับชัยชนะในการแข่งขันเป็นเรื่องที่ไม่ยากนัก แต่การที่จะมีแบบแผนในการฝึกซ้อมมีขั้นตอนในการลำดับพัฒนาความก้าวหน้า ให้สอดคล้องกับ เพศอายุวัย คือสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าในการใช้อายุร่างกายได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น ใครที่ได้ลองทำตามคลิปนี้ ยากง่ายแค่ไหนทำได้หรือไม่ ลองคอมเมนต์กันดูนะครับผมว่าหลังจากที่ดูคลิปนำไปปฏิบัติใช้นำไปฝึกซ้อมทดลองกับตัวเองแล้วได้ผลความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง เราอ่านคอมเมนต์อยู่นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย